สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็มาอยู่กันในหมากรุกไทยขั้นเทพนะ เจอกับคุณ ออนนนท์นะโอ้โหอันนี้ผมก็ มาเล่นไต่แรงใหม่นะ รู้สึกว่าจะจบซีซั่น1ไปแล้วตอนนี้ขึ้นซีซั่น2นะ ผมก็อยู่แบบ50อันดับแรกนะดูดี อีกฝ่ายเปิดม้าเทียมเบี้ยคู่กลางนะดูดีมีสไตล์นะ ตีเลยครับแบบหนังสือเล่มที่2นะของผมและอาจารย์บอลนะ โคนยังหลุดอยู่นะตัวนี้ ยังมีประเด็นนะมีประเด็นอยู่โคนตัวนี้ ถ้ามาแบบนี้ เดินอะไรวะเนี่ยลืมไปแล้ว ผมว่านะมันน่าจะต้องแบบ เดินเรือปะเรืออีกลำอะเรือมาอีกลำอะ มันจบกันไปไหม เขาเดินเม็ดมาเหรอเดินเม็ดมากินแหวก ไม่รู้นะถ้าผมชอบเล่นกินแหวกมากกว่า กินเสร็จตรงนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วลองดูแบบนี้เลยดีกว่าไหม ลองปัดเป๋โคนไปเลยดีกว่าไหม ลองปัดเป๋โคนไปเลยดีกว่านะ อีกฝ่ายก็ปัดเป๋มาเหมือนกัน ย้ำเข้าไปอ่ะ จริงๆตามหลักตามแต้มมันไม่ควรเดินแบบนี้นะอันนี้ผมฝืนนะ เรียบร้อยพลาด คงหลอนน่ะ คงหลอนว่าแบบโคนอะไรนะคงหลอนว่าแบบเรือกดขุนอยู่อะไรเงี้ย คงหลอนนะ แต่จริงๆตานี้ผมไม่ผมว่าผมเดินไม่ดีนะตานี้ผมว่า มันดูไม่ค่อยดีอะไรนะ แหวกขึ้นไปอีก เดี๋ยวเราจะจิ้มเบี้ยเข้าไปนะครับจิ้มไป จวกเข้าไป อันนี้ถอยก่อนนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เดินเดินถอยถอยไว้ก่อน ถ้าเราจ้วงตานี้เขากินเขาทิ่มมาบล็อกเราได้ทางโคนแต่ถ้าเราจิ้ม โอ้โหตรงนี้มันน่าคิดเว้ยว่าเราจะจิ้มตัวไหนดีเนี่ย เราจะจิ้มผมว่าผมชอบตานี้ว่ะ ผมมีความชอบส่วนตัวกับตานี้ว่ะผมว่าถ้าเกิดเขากินเนี่ยม้าเราได้สยายปีก ถ้าเกิดเขาแทงลงมา โคนเราได้ออกไปเล่น ถึงแม้ว่า ม้าเรามันจะตามไปไม่ทันแต่ว่าเรื่องนั้นมันไม่สำคัญเดี๋ยว มันหากันทำกันได้ไม่ได้ซีเรียส อย่าไปคิดมากอย่าไปคิดเยอะบุกใส่เข้าไป เนี่ยเดี๋ยวก็เรือประกบปากปากปากเข้าไปจบ ผมมีกินตานี้เขาเอาขุนกินผมเปิดลุกได้1ทีแต่ว่าผมจะเปิดลุกไปตรงไหนมันถึงลุกจนไหมเนี่ย เปี้ยงอ๋อเขาลงขุนตานี้มันไม่ถึงลุกจนเว้ยทุกคน มันไม่ถึงลุกจน ทีนี้เราเดินอะไรดีเนี่ย มันดูยากๆไงไม่รู้ว่ะ ทำไมผมอ่านตาอะไรมาไม่เห็นบ้าบอคอแตกเลยวะเนี่ย <laughs> ผมไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวผมว่าผมน่าจะอ่อนซ้อมว่ะ FC นะอย่าเพิ่งโมโหผมนะผมว่าผมน่าจะอ่อนซ้อมว่ะ แต่เวลาก็จะหมดแล้วไม่เดินเดินไปก่อนนะ ดูถูไว้ก่อน เดินเดินถ้าเรามองไม่เห็นเรา ไถๆกันไปก่อนนะอย่าไปซีเรียสไปเดือดร้อนนะนี่ ม้าขึ้นไม่ดงไม่ได้ก็ ผลักเบี้ยเข้าไปไม่ไปซีเรียส ไป เดินเดินให้มันทันก่อนตอนเนี้ยนะเวลาจะหมดละ ให้มันทันก่อนนะที่เหลือค่อยว่ากันใหม่นะ แต้มดงแต้มดีเดี๋ยวมัน ถึงเดินได้นะใจเย็นๆใจเย็นๆทุกคน FC ทุกคนใจเย็น ผมรู้ว่าทุกคนกำลังดูแบบด้วยความเดือดดาลนะมัน ฆราวาสมันอ่อนจังเลยมันมองไม่เห็นแต้มนู้นแต้มนี้อ่ะคือเดี๋ยวก่อนผมอ่อนซ้อมใจเย็นทุกคน ขอให้ผมได้ พักฟื้นฮิวจิตใจก่อนนะ เปี้ยง เขากินเปิดลุกเปี้ยง เปี้ยง เปี้ยง เปี้ยงโอ้โหมัน หลายดอกแต่บุกไม่เข้าไม่มีความหมายนะ ส่งเบี้ยนไปดีกว่านะเหมือนส่งฮอนคูขึ้นไป ลุกกินลุก ลุก เฮ้ยต่อเหรอ เอ้า ไม่ได้เดินม้าโอ้ ผมบ้าละผมจะเดินม้าลงข้างล่างทำไม บ้าบอคอแตก ไม่ได้จะเดินม้านะทุกคนนะเมื่อกี้ โอ้แต่อีกฝ่ายมันก็พลาดมาจริงๆขนาดว่าเราเดินพลาดแล้วเนี่ยอีกฝ่ายพลาดกว่านะครับเนี่ย ยุก เสียงพ่อสนอหูยุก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 เนี่ย กินยุก หลบ ไม่ลงไม่แลกด้วยครับไม่เอาครับผมพอแล้วผมพอผมเบื่อ มาจับเหมือนกันอะ แต่จริงๆไม่ดีนะ ผมว่าไม่ดีป่ะแต้มนี้ไม่ดี มันเป็นการจับเหมือนกันที่ไม่เหมือนกัน ยก เอาซิ เดี๋ยวจะยุกต่อ ยุกมา มันยัง มา เป็นไง บ้าอะไรวะนั่นอ่ะ มันได้ที่มันได้อย่างนี้ด้วยผมสาดลอยเรือให้กินนะเนี่ย ยก โอ้ย59วิเอ้าแล้วทำไมม้ามันไม่เดินอ่ะโอ้ย คลิกไม่ติดมือ ยุบ ไม่แน่นะ ผมยอมไล่นะ <laughs> ผมยอมไล่นะ <laughs> ผมยอมไล่นะผมว่าเราไล่ลุกจนได้แน่นอนไง ผมยอมไล่นะ หลบมามีสไตล์ ฉันเป็นคนมีสไตล์ ฉันมีสไตล์ ฉันมีสไตล์จ้า มาลุกเรือลุกจนครับจบ มันจบเท่านี้นะครับ ยก ต้องบอกว่าเกมนี้ ที่ชนะได้เพราะเขาพลาดให้กินโคนหรอกจริงๆคือถ้าเขาไม่พลาดให้กินโคนผมว่าเกมมันตึงอีกนานไม่ได้ชนะกันง่ายๆนะแล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็สามารถสั่งซื้อกันได้ครับคู่มือหมากรุกไทยฉบับม้าขวาปราบม้าเทียมเบี้ยคู่กลางนะครับก็มีโปรโมชั่นมากมายรออยู่นะครับคุณดูลิงก์ด้านล่างคลิปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ